สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ดร.สมชัยจะมาแนะนำเรื่องการออกแบบลายเซ็นตามหลักฮวงจุ้ยที่อาจารย์สมชัยได้รวบรวมไว้ แล้วก็ทำเป็นข้อกำหนดขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนลายเซ็นแล้วก็ในตลาดบ้านเราเองในโซเชียลเองก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านบอกว่าออกแบบลายเซ็นได้ อาจารย์กล้าพูดเลยนะครับว่าหลายๆคนที่เป็นอาจารย์ในปัจจุบันเนี่ยไปเรียนออกแบบลายเซ็นจากอาจารย์ดร.สมชัยมานะครับ แล้วก็นำความรู้บางส่วนไปใช้เท่านั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆคนคิดว่าตัวเองออกแบบลายเซ็นได้แล้ว แต่จริงๆแล้วการออกแบบลายเซ็นเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้น นะครับ หลักๆของการออกแบบลายเซ็นที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องรู้อะไรบ้างจากลูกค้าหรือจากคนที่ต้องการเปลี่ยนลายเซ็น เพราะไม่เช่นนั้นเองเราจะไม่สามารถออกแบบลายเซ็นได้อย่างถูกต้อง นะครับ อาจารย์กำลังจะบอกว่าในโซเชียลต่างๆ หลายๆคนที่แนะนำการออกแบบลายเซ็น ถ้ามองแล้ว หลายๆคนอาจจะถูกการออกแบบลายเซ็นที่ผิดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอาจารย์เองถ้าใครสนใจแล้วอยากจะศึกษา หรืออยากจะทดสอบให้อาจารย์ตรวจสอบลายเซ็นก็สามารถส่งมาได้ inbox เข้ามาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายว่าลายเซ็นของคุณเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีหลักมันมีเกณฑ์มันมีจุดสังเกตตามหลักของวิชาฮวงจุ้ยอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้แปลกใจ เพราะอาจารย์ทำเรื่องการออกแบบลายเซ็นมากว่า 15 ปีแล้ว แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมบ้านเราอาจารย์ก็ออกแบบลายเซ็นให้ แล้วก็ไปประสบความสำเร็จกลายเป็นอาจารย์ลูกศิษย์กันอยู่ในปัจจุบัน นะครับ อย่างแรกที่สำคัญมากก็คือในการออกแบบลายเซ็นอย่างที่1เราจะต้องรู้ก่อนว่าเขามีเวลาวันเดือนปีเกิดอย่างไร หลายๆคนสงสัยว่าเวลาวันเดือนปีเกิดเนี่ย ในหลักของอาจารย์เนี่ยมันสำคัญยังไง สำคัญเพราะว่าเราจะรู้ว่าธาตุของคุณเนี่ยเป็นธาตุอะไร แล้วแต่ละธาตุเองเนี่ยมีรูปทรงที่ต่างกันนะครับ อย่างเช่นคนที่ออกเกิดปีธาตุน้ำลายเซ็นจะต้องออกแบบพลิ้วๆเหมือนน้ำ ถ้าคนที่เกิดแล้วเป็นธาตุไม้ก็จะมีรูปแบบลายเซ็นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อาจจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับ คนธาตุไฟจะมีรูปทรงลายเซ็นเป็นแหลมๆนะครับ คนธาตุดินจะมีรูปทรงลายเซ็นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และคนที่ธาตุโลหะจะมีลายเซ็นที่เป็นวงกลม เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นแค่ธาตุเองเราก็จะสามารถแยกแยะได้แล้วว่าคุณเนี่ยควรจะมีลักษณะลายเซ็นเป็นอย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือตัวแรกหรือตัวหน้าที่สุดของคุณเนี่ยคือตัวอักษรแรกที่จะบอกว่าคุณคือธาตุอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่าการออกแบบลายเซ็นสำคัญอย่างไร